ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของอเล็กซ์ เรนเดล อี พี สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รักต้องอุ้ม รับบทอเล็ก รับเชิญ สวยร้ายสายลับ รับบทบุญเลิศและไมค์โจ๊กเกอร์ สามใบไม่เถา รับบทแสงฉาน ฉัตรประพงษ์ หรือแสง บันทึกกรรม ตอนมือปืน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บันทึกกรรมตอนซ่อนหา ไทยนิยมตอน แบงคอก สองพันสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลือดรักทนง รับบทหม่อมเจ้าบรรณบริวัตร ปานปรี หรือท่านชายบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาคม รับบทร้อยตำรวจเอกทีเกื้อ สายธารหัวใจ รับบทครูสวัสดิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คมแฝก รับบทพันตำรวจโท เพลิง กัปปนาท หรือสารวัตรเพลิง และอินทรีเขมราช ปี่แก้วนางหงส์ รับบทสินและสินธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รักจังเอย รับบทพันตำรวจโท เพลิง กัมปนาท หรือสารวัตรเพลิง และอินทรีเขมราช รับเชิญตอนจบ ทีใครทีมัน รับบทเอกิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่องทองล้นหลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุดร้ายสุดรัก รับบทพีรดล ดานุพงศ์ หรือดล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สืบลับหมอระบาด รับบทธีรัตน์ เก็บแผ่นดิน รับบทสิพลาย ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ